นั่งแล้วก็ตั้งใจ นี้ พวกเรา ก็ได้ มา ยก วันนี้ได้มายก ยกกาย ยกใจ ยกตัวเรา นี่มี เสียงมีคำบอกคำกล่าว น่าอนุโมทนา น่ายินดีกับพวกเราทุกคน ที่ได้มี สิ่งเหล่านี้ เอามายกย่อง สรรเสริญพวกเรา เพราะเรายกตัวเอง ยกกายยกใจของพวกเราได้เข้ามาในสถานที่ตรงนี้ มาสิ่งที่ถูกต้องดีงาม ขอให้พวกท่านทั้งหลายได้ยกต่อไป ยกตัวเข้าไปหาที่ปลอดภัย ยกกายยกใจไปที่ปลอดภัย ปราชญ์บัณฑิต ท่านก็สรรเสริญแต่พวกเราไม่รู้มีตัวมีตน ท่านก็ยังมาสรรเสริญกับพวกเรา นับไม่ได้ กลายเป็นเสียงที่ พวกเรา ไม่ได้เข้าใจตรงนั้น แต่ก็ภูมิใจดีใจ ฉะนั้นให้พวกเรารักษา ให้มันมั่นคง เพื่อจะให้ ท่านเหล่านั้นมาอนุโมกับอนุโมทนากับพวกเรา ขอพวกเราอย่าบิด อย่า ออกนอก กรอบของการกระทำ แล้วจะนำพวกเราทั้งหลาย ไปใน สุขโต มีความสุข ที่ผ่านมา และก็ในปัจจุบันและท่ามกลาง ต่อไปข้างหน้าด้วย สูงขึ้นไปยกตัวเอง ขึ้นมาท่ามกลางระหว่างพวกเรามีชีวิตอยู่ระหว่างร่างกายกับใจยังสืบสานต่อและก็ขอร้องกันทำได้ ถ้าเรา หมด ทางกายถึงจะขอร้องก็ไม่ได้ ไม่ก่อเกิดประโยชน์เพราะร่างกาย ไม่สนับสนุนในการทำ เพราะร่างกายก็จะไปสู่ อันเดิม สลายไป กลายเป็นใจที่ ไม่มีประโยชน์กับร่างกายร่างกายก็ไม่มีประโยชน์กับใจ เวลานี้พวกเรา ร่างกายกับใจ มีประโยชน์ ต่อกันและกัน แต่พวกเราไม่ทำให้มันเป็นประโยชน์ ก่อเกิดประโยชน์ ก็เคยปรารภว่าร่างกายเป็นผู้ ทำหน้าที่ไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายดีหรือฝ่ายฝ่ายไม่ดี เป็นผู้ทำทั้งหมด แต่สุดท้าย ไม่ ได้รับผล ของการกระทำ ยกให้ใจทั้งหมดไม่ว่าดีหรือชั่ว